สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับพี่น้อง นี่คือสวนข่าสวนที่เฮา เอ่อที่ทางพ่อแปลงเพิ่นส่งให้เนาะครับเนาะก็ขุดไปเรื่อยๆข่าอยู่สวนนี้ประมาณสองร้อยกว่าก็สิเหลืออยู่ ร้อยแปดสิบนี่แหละครับพี่น้องร้อยแปดสิบกว่าแต่ว่าก็ยังหลายเหลือหลายสวนอยู่เลยครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องมี ต้องการอยากได้จังซี่ก็ ติดต่อมาได้คือเก่าเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าสวนนี้ก็เข้าไปในในก็แฮ่งงามคักแฮ่งก่อใหญ่คักครับพี่น้อง ครับ ผมพาเข้าไปเบิ่ง ข่านี่อายุปีกว่าแล้วเด้อครับพี่น้อง เออ พอดีก็ปลูกครับเอาลงใส่กระติดมังหันแหละครับ ครับตรงนั้นก็บ่ทันได้บ่เห็นก่อแล้วครับเพราะว่าหยังบ่ติ บ่ได้เอาหญ้าครับบ่ได้เสียหญ้าบ่ได้รกหญ้า บ่ได้ถางหญ้าครับคือปล่อยเลยครับ ปล่อยเพราะว่าข่าสวนนี้เพิ่นสิปล่อยให้เป็น เป็นพันธุ์ว่าซะไงเป็นสายพันธุ์เอาไว้จะไปปลูกต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับ มาหม้องนี้ก็เพิ่นก็ถากกระถางออกแล้วเพราะว่าเพิ่นสิขุดไปเรื่อยๆนี่ครับถ้าถางออกแล้วมันก็งามจังซี่แหละครับพี่น้องถ้าเฮาถากเฮาถางออกแล้วครับ ก็งาม ครับ ลำเก่าๆลำแก่ๆจังซี่ครับแบบนี้ครับแบบนี้มันสิเฉาลงไปลงไปของเพิ่นเองครับ นี่ครับ มันเก่ามันแก่แล้ว หลายๆมื้อหลายๆเว้นหลายๆเดือนเข้ามามันก็สิเหี่ยวสิมันก็สิเหลืองก็สิเฉา อ่าลงไปเองก็เป็นปุ๋ยต่อเด้อครับพี่น้อง ถึงว่าเฮาบ่ตัด ออกก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับปล่อยเพิ่นเฉาของเพิ่นเอง บ่มีผลครับนี่เบิ่งครับเงาข่าก่อข่า ก่อใหญ่คักบ่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจสิปลูกก็คือปลูกยามนี้เลยครับก็ดีครับ ปลูกยามใดก็ได้ครับขอแต่ว่าเฮาอย่าให้มันขาดน้ำก็พอบ่จำเป็นต้องสิเป็นฤดู ฝนฤดูแล้ง เอ่อ หรือว่าสิเป็น หน้าหนาวหน้าแล้งหน้าฝนปลูกได้หมดทุกฤดูกาลครับพี่น้องขอเพียงแต่ว่าอย่าให้มันอมน้ำครับเป็นฤดูฝนถ้าหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวจังซี่ก็อย่าให้มันขาดน้ำครับพี่น้องข่าเฮา งามได้ตลอดกาลเฮาต้องเบิ่ง เบิ่ง ถ้ามันติดแล้วจังซี่มันก็สบายครับพี่น้องบ่ได้ประคบประหงมอีหยังเด้ครับข่านี่ครับถ้าติดแล้วอันนี้ลำเก่าครับพี่น้องนี่เสาของเพิ่นเอง บ่ได้ประคบประหงมบ่ได้มาเบิ่งว่ามันสิ เป็นนั่นเป็นนี่เด้อครับข่าถ้าได้ถ้าได้ติดแล้วครับ ถ้าได้ติดแล้ว ก็มีแต่สังเกตเบิ่งเอา สังเกตเบิ่งว่ามันแห้งบ่ เอ่อ หรือว่าใบมันอยาก เสาๆจักหน่อยติใบเสาๆจักหน่อยเราก็เอาขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับสะลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ ปุ๋ยนี่ปุ๋ยเคมีนี่โดนๆถ้าอันนั้นอีหลีเราก็อยากใส่ก็อยากอยากใส่ก็ใส่ได้แต่ว่าให้ให้เป็นปุ๋ยสิบห้าเด้อครับ ให้เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า ใส่รอบๆกอเด้อครับใส่รอบๆกออย่าไปใส่บานลงในกอเด้อครับใส่ดินดินทางนอกไปครับมันสิซึมลงไปของมันคันว่าคันเราใส่ในกอเลยก็ก็บ่ดีปานใดครับมันสิเค็มโพด คือว่าปุ๋ย เอ่อมันก็ต้องการปุ๋ยอยู่ล่ะครับข่าแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราสิใส่ ให้ให้ ให้เพียงนิดหน่อยครับบ่ให้หลายแต่ถ้าบางเจ้าบางคนนี่เพิ่นก็สิให้แค่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายแล้วก็แล้วครับ บ่ได้ บ่ได้ใส่คักใส่แหน่ปานนั้นครับ นี่ครับห้อยพอเปียงเพิ่นกล สวนนี่ที่เพิ่นกลเอ่อขุดออกไปส่งให้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นนาใดเด้อครับพี่น้องปลูกได้หมดทุกฤดูกาลครับ กอซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องกอซ้ำนี่ตะเก่าเอ่อตะกี้ตะก่อนวังสองปีสามปีขึ้นหลังนี่ กอละพันเด้อครับเพิ่นเพิ่นขายให้นี่ครับ เพิ่นขายให้กัน เขตอำเภอนาเยีย เขตแหล่งข่าเฮานี่ครับกอละพัน คือมือกอละพัน นี่ครับเบิ่งนี่ครับ กอนี่กอเดียวนี่เจ็ดสิบหลุมได้ครับนี่ แยกออกได้ เจ็ดสิบหลุมเบิ่งลำแล้วครับ พุ่นแล้วครับ เฮาก็แยกคอยหักคอยแยกออกอย่าไปจะเฮ็ดมุนเฮ็ดมีครับถ้าสมมุติว่าเฮา เฮาขุดไปเอาจังซี่ครับ แยกค่อยๆแยกเอา มันสิไปตามลายตามเส้น ครับตามลายตามเส้น คอยหักเอาครับ เออบ่ได้เอามีดสับเอาเด้ครับ เอาบ่ได้เอาเสียมสับเอาเด้ แยกกอบ่คือข่าตาแดงข่าพื้นบ้านเฮามือหักมันก็จะเกาะเปาะเปาะเปาะออกไปเลยครับมันง่ายข่าซุมนี้มันสิบ่มีใยบ่มีเส้นข้างในครับ ไป ข่าอยู่นี่มันก็มีก่อใหญ่แหน่ก่อน้อยแหน่แต่ว่าน้อยก็บ่แม่นน้อยคักเด้ครับหมายถึงว่ามันสิน้อยกว่ากันเอ่อน้อยกว่ากันแหน่นิดหน่อย เอ่อเปรียบถ้าสิเว้าไปแล้วก็ก่อใหญ่แหละครับเพียงแต่ว่ามันสิก่อน้อยกว่าก่อใหญ่นะ ครับพี่น้อง ครับ เฮาก็สิว่าสังเกตเบิ่งใบนำแหน่จังซี่ครับยามนั้นนะ สังเกตเบิ่งใบ ว่าใบมันแห้งบ่ใบมันเหลืองบ่จังซี่ครับ ถ้าใบมันแห้งมันเหลืองบ่ เฮาก็เอาขี้งัวขี้ควายมาใส่ครับ เออกับอันนึงมันหึมน้ำอยู่บ่มันเป็นร่องน้ำเคยอมน้ำอยู่บ่กันหน้าฝนจังซี่ครับเฮาก็เบิ่ง มันอมน้ำอยู่บ่ดินบางมองบางบ่อนก็สิบ่อมน้ำเด้อครับพี่น้อง อ่าเป็นดินทรายล้วนจังซี่ครับมันฝนตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มลงมา ปานฟ้ารู้กะทางตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาเฮามาเบิ่งก็ มันสิแห้ง คือเก่าค่ะดินและทรายล้วนตลอดมันสิซุ่มพื้นอยู่ตลอด จะอยากให้ดีเด้อครับพี่น้องอยากให้ดีคือคันมีเฟี้ยงมีฟางเฮานี่ครับ กบ เอามากบกบมันกองสิครับ กบมันกองเลยมันสิคุ้มคุ้มหญ้าแล้วก็รักษาความชื้น รักษาความชื้นได้ตลอด ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นว่าข่าบ่งามเลยครับนี่ล่ะข่างาม ใบอันจังซี่ที่เฮาเห็นบ่แม่นตายเด้อครับนี่เนาะ <laughs> ถ้าเฮาถากเฮาถางออกดีๆซะล่ะถ้าสมมุติว่าเฮาจะไปปลูกเฮาก็เอาตรงนี้ออกออกคือจังเอ่อเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับมันก็คือกันนี่ครับซุมนี้เพราะว่ามันเป็น ข่าก่อเก่าก่อดั้งก่อเดิมแล้วครับเพิ่นบ่ได้แต่งก็เบิ่งแต่หญ้าเอาเลยครับพี่น้องพู้นล่ะครับเบิ่งแต่หญ้าเอา เอ่อ ช่วงหน้านี้เพิ่นฮอดบ่ได้ใส่หยังครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปล่อยแล้วเพราะว่าสิเอาเป็นไปเป็นสายพันธุ์แล้วก็สิจัดส่งซุมนี้ให้พี่น้องก็ได้ครับงามครับ ถ้าเฮาแต่งหลายมันก็สิมีตำหนิเด้ครับ เฮาแต่งเฮาตัดหลายบางคนก็สับหน่อ จังซี่ก็ มันสิบ่เดินเด้ครับบัดนี้มันสิดำครับ คันเฮาสับหน่อแล้วครับมันสิบ่งาม เฮาไปปลูกจังซี่ก็ให้ตายก็บ่ตายดอกครับติดคือเก่าเพียงแต่ว่ามันสิมันสินานแทงหน่อนานก่อใหญ่น่ะนะครับพี่น้อง นานก่อใหญ่ ว่า อ่า ทางหมู่ผมส่งไปก็ก็เอาจังซี่แหละครับส่งไปให้ เอาไปปลูก พ่อแม่พี่น้องอันเอาไปที่แรกมันก็สิอาจสิเหี่ยวทางนอกแหน่ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อเป็นอาทิตย์นี่ก็บ่เป็นหยังครับข่านี่ครับ แต่ว่าข่านี่ถ้าสมมุติว่าส่งมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮอดครับ แต่ว่าพี่น้องโทรมาจังซี่ โทรมามื้อนี้จังซี่บางเที่ยนี่บางที่มื้ออื่นก็ยังบ่ทันได้ส่งมื้อฮื้อก็ยังบ่ทันได้ส่งเลยครับ เออ บอกไว้ก่อนเด้อครับ อ่าบ่แม่นว่าส่ง มื้อนี้แล้วอีกห้ามื้อจังฮอดอันนั้นบ่เข้าใจผิดเด้อครับนั่น บ่แม่นครับ คือกันหมดครับขนส่ง ถ้าส่งมื้อนี้ปึ๊บมื้ออื่นฮอดปั๊บเลยครับ ต้องเข้าใจแบบนี้ครับ บางคนโทรมาต่อว่าผมจังซี่จังซั่นจังซี่เออ ส่งไปของจังซั่นจังซี่จังซี่ครับถ้าพี่น้องอยากให้สบายใจก็คือให้ได้รับของซะก่อนจังโอนเงินก็ได้เด้อครับเด้อ ครับ บ่ต้องโอนก่อนก็ได้หรือว่าแล้วแต่สะดวกครับ ครับ รับผิดชอบให้หมดครับพี่น้อง ครับบริการหลังขาย ครับ นี่คือความงามของข่าสวนนี้ครับพี่น้อง โอ้ยผลของใน อันผมบ่หมุนเข้าไปแล้วมันหก เป็นบ่ทันถางออกอยู่อันนี้ซุ่มซุ่มนี่สิก้นขึ้นครับมื้อนี้สิก้นซุ่มนี่ล่ะขึ้นครับ ก้นขึ้นส่งให้พี่น้องหลายกล่องอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้สิบสามกล่อง อ่า ออเดอร์มา แล้วพี่น้องอยากได้เด้อครับถ้าอยากได้หลายเป็นสวนจังซี่หรือว่าเป็น ยี่สิบสามสิบกอมีหม่องให้เลือกเด้อครับเดี๋ยวผมสิไปรีวิวให้เบิ่งอีก เออก็กอใหญ่คือกันนี่แหละครับ แต่ว่านั่นเพิ่นปลูกเป็นแปลงเป็นสวนเป็นแถวไปเลยอันนี้เพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นแถวเด้อครับหม่องใดว่างเพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับนี่เพิ่นปลูกไว้ตั้งที่แรกครับ งามเลยครับพี่น้อง นี่ราคาคือค่าแบบแบบจังซี่ครับเป็นแต่เอาไปปลูก ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องถ้าสนใจก็ เบอร์โทรผมเอาเม่นไปใส่คลิปให้เด้อครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ คือว่าพันหนึ่งจังสี่กล่องละพันจังสี่ครับ พี่น้องรอรับเอาค่าเลยเด้อครับบ่ได้เสียค่าหยังอีกครับ อ่าค่าขนส่งค่าหยังบ่ต้องเสียครับคือว่าเสียพันหนึ่งโอนเงินพันหนึ่งแล้วก็คือได้ค่าไปโลดครับกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็สิประมาณบ่ต่ำกว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าหลุมแต่ว่าคันกอน้อยเฮาหักเป็นกอไปแล้วครับกอน้อยก็จะได้สามสิบ บางคนก็ได้สามสิบเอ็ดเป็นเลยครับพี่น้องสามสองก็มีครับ แล้วแต่ ครับ คือว่าเฮาสิบ่ได้ชั่งน้ำหนักขายเด้อครับพี่น้อง ค่านี่บ่ได้ชั่งน้ำหนักขายแล้วก็บ่ได้นับกอขายแต่ว่าการันตีได้คือว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบแปดกอ ถ้ากอใหญ่เด้นี่ครับถ้ากอน้อยลงไปอีกไปตามสายเฮาหาไปตามสายตามลายของมันก็สิได้สามสิบพุ่นล่ะครับ ให้อัดให้เต็มกล่องครับ บรรจุให้เต็มกล่อง เอ่อบ่ใจบ่ได้จำกัดเรื่องกอบ่ได้จำกัดเรื่องเอ่อเอ่อน้ำหนักเด้อครับ เอ่อจำกัดคือเต็มกล่องครับพี่น้อง ให้พี่น้องเต็มกล่อง เต็มกล่องการันตีได้คือว่าบ่ต่ำกว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าล่ะครับ ครับ เอ่อเต็มกล่องนั่นครับ เป็นจะเอาไปปลูกครับพี่น้อง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากอจังซี่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าหลุมจังซี่เฮาไปปลูกมันก็บ่แม่นได้น้อยเด้ครับพี่น้องบัดนี้พอเจ็ดแปดเดือนเฮาขยายเลยครับบัดนี้ ขยายก็ได้เป็นไร่สองไร่พุ่นเลยครับมัน กองเดียวนั่นครับ เว้นแต่ว่าสิใจร้อนเว้นแต่ว่าอยากปลูกทีละหลายๆไปเลยจังซี่ครับ เอ่อ อยากใส่เอ่ออยากได้เวลาใส่เวลาไวๆจังซี่ก็แล้วแต่ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องขอบคุณมากครับ